เนี่ย
แล้วแต่
ครับผมสวัสดีครับพูดจากภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้พ่วงช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่หมู่บ้านราชนาวี
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับพ่วงข้างตัวนี้เป็นพ่วงข้าง โฟร์ อิน วัน นะครับพ่วงข้างตัวนี้เป็นพ่วงข้าง โฟร์ อิน วัน นะครับคือช่างจะรีวิวให้ ให้ลูกค้าดูด้วยแล้วก็ รีวิวสินค้าของช่างตั้มไปด้วยนะครับตอนนี้เป็นพ่วงข้างบรรทุกนะครับ หมุนรอบเลย <coughs> ตอนนี้เป็นพ่วงข้างบรรทุกอยู่นะครับอุปกรณ์ก็อยู่รอบคันเลยนะครับอุปกรณ์ก็อยู่รอบคันเลยนะเดี๋ยวช่างตั้มจะทำเป็นประกอบพ่วงข้าง วี ไอ พี ให้ดูนะครับ ซื้อพ่วงข้างตัวนี้มีเก้าอี้แถมให้เห็นไหมฮะเก้าอี้นั่งอ่ามีเก้าอี้นั่งชายทะเลชิวๆเลยนะครับอ่ะ ประกอบให้ดูนะนะครับเป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี ก่อนนะ เสียบเข้าไป ได้แล้วนะครับ เบาะพิงหลังนะครับเดี๋ยวเรามีให้ดูนะครับเบาะพิงหลังอ่ะมาดู ปึ๊บ เสียบเข้าไป ได้แล้วนะครับอ่ะเบาะพิงข้างอยู่ไหนเนี่ย ทีนี้ อ่ะอันนี้คือเบาะพิงข้างนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นสีเหลืองตัดเขียวนะครับซึ่งเป็นเขียวเหนียวซับเนาะค้าขายร่ำรวยแน่นอนเลยนะครับอ่ะ ใส่เข้าไป ปึ๊บ ตัวนี้นะครับชั้นตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ สามารถปรับขึ้นสูงต่ำได้นะครับ หลังคาก็สามารถปรับปรับสูงต่ำได้นะครับแต่ว่าช่างจะปรับไว้ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ คลิปที่ผ่านๆมาที่เห็นพ่วงข้างนอนนานะครับ ตัวนั้นเลยนะครับตัวนี้ปรับลงนะครับชั้นบนนอนได้สองคน ชั้นชั้นชั้นกลางนอนได้สองชั้นล่างนอนได้อีกหนึ่งเป็นห้าคนนะครับสามารถนอนได้ท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี อ่ะมาดูด้านหลัง หมุนมา ตะกร้านะครับตัวนี้เป็นตะกร้าจัมโบ้นะครับ ตัวนี้ฝาปิดเปิดมีนะนะครับฝาปิดเปิดมีแต่ช่างตั้มทำแบบถอดได้เนาะอ่ะ มาดูกันเห็นไหมฮะอันนี้คือฝานะครับ ทำแบบถอด ปิดเปิดได้ก็เป็นเป็นบูทเนาะใส่ให้ตรงกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ประมาณนี้ เห็นไหมฮะถอดได้ เปิดขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว พ่วงขายของดีกว่าเนาะไปต่อเนาะ อ่ะถอดนะครับ ก็คือให้ลูกค้าดูด้วยถอดก่อนขายของ โอเควางนี้ก่อน อ่าขายของเออขออนุญาตครับขออนุญาตอ่ะ ตัวนี้เป็นถาดกลางนะครับก็สามารถยกคนเดียวก็ได้นะถาดตัวกลางนะครับ เอ่อ ปึ๊บยกมาอย่างนี้เลย เข้าด้านข้างก็ได้เนาะ ครับผม ปึ๊บวางก่อนแล้วก็ยกไป แล้วก็แบบนี้ ไม่ยากครับไม่ยากประกอบไม่ยาก เนาะเขาจะมีเขี้ยว ใส่อยู่เรียบร้อยครับอันนี้คือถาดกลางนะครับถาดกลางพื้นที่ตัวนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ เก้าสิบห้าคูณหนึ่งร้อยสิบ นะครับถาดกลางอ่ะเรามาดูถาดหลังไหนวะ
นู่
ถาดหลังอยู่นี่ ถาดหลังตัวนี้นะครับนี่เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแทนที่ ปลอกเบาะพิงหลังนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้มาดูความต่างแตกต่างครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะคุณพี่
ค่ะ
อ่าสูงต่ำได้เห็นไหม สูงต่ำได้นะครับ จะปรับให้เสมอก็ได้หรือจะปรับต่ำกว่าก็ได้ นะครับก็ คือลูกค้าถามมาเสมอว่าตัวนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ชั่งหนักหกสิบห้าลองดูน็อตน็อตยังไม่ขันเลย ชิวๆเลยหกสิบห้า นะครับหกสิบห้าเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเอาให้เสมอก่อน ปรับแล้วอ่ะ ทีนี้ ถาดข้างเนี่ย มีให้อีกนะครับดูถาดข้างนะ ถาดข้างคือตัวนี้นะครับถาดข้างคือตัวนี้ เห็นไหมฮะถาดข้าง ถาดข้างตัวนี้ สี่สิบคูณแปดสิบ นะครับสี่สิบคูณแปดสิบรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ เยอะมาก คุ้มนะครับราคาค่าตัวตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ คุ้มนะครับเดี๋ยวเรามาดู ขายของด้านข้างเวลาฝนตกต้องมีกันสาดนะครับเขาจะมีน็อตล็อกให้พี่ดึงออกมาให้ตรงกันเลย นะเอา กุญแจมา ดึงมาให้สุด ล็อกตรงนี้ก่อนก็ได้ ตัวนี้ ปึ๊บดึง อ่ะแล้วก็ล็อกตัวนี้ ดึงให้สุด
เอาอย่างนี้ไม่ซื้อไว้
อ่าดึงให้สุดครับผมดึงให้สุด อ่ามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเหมือนกันนะครับใช้วิธีดึงเหมือนกัน ด้านหลัง ดึงเหมือนกันเนาะดึงเหมือนกัน ใช้งานไม่ไม่ยากครับใช้งานไม่ยากดึงเหมือนกันเนาะดึงไปสิ้นสุดเลย ปึ๊บก็ขันเข้าไป คือทำไมผมถึงไม่ทำหางปลาเวลาหางปลาเนี่ยเราหมุนด้วยมือมันจะไม่แน่น อ่าผมแนะนำเป็นตัว เป็นเอ่อน็อตดีกว่าจะแน่นกว่า อ่าประมาณนี้นะครับกันสาดด้านข้าง ด้านข้าง ด้านหลัง ฝั่งมอไซค์อ่ามีฝั่งมอไซค์ด้วย เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะพี่ เปิดล็อก ครับผมในขณะเดียวกันถ้าฝนตกจอดขายของอยู่รับรองไม่เปียกแน่ เนี่ยฮะ รับรองผลทำอะไร เราไม่ได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มันจะเว้าหน่อยเผื่อเวลาขับขี่รถนะครับ
อ่าค่ะ
ก็จะมีกระจกมองหลังให้ตัวนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ เห็นเห็นชัดปะ ชัดเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวช่างตั้มจะให้ดูว่า ขายของอีกแบบอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ใช้ถาดกลางเราใช้ถาดเดียวด้านหลังนะครับเราก็ถอด ถอดถาดตัวนี้ออกนะครับผมยกออกก่อน ยกไม่ยากครับเวลาเอาออก เราจะเอาถาดนี้ไปขายของด้วยก็ได้ผู้วางสินค้าใช่ไหมถามว่าอันนี้เอาเอาไว้ตรงไหน
ข้างในก็ได้
ดึงออกมา นี่ครับ อ่าขายของ เราจะยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ หรือแบบนี้ อันนี้เป็นตัวพิงหลังก็ได้ เห็นไหมฮะคือการขายของถาดเดียว ขายน้ำ
อืมค่ะ
คือครบครัน option ครบครันเลย ปรับต่ำลงก็ได้ประมาณนี้ก็ได้เพื่อจะขายขายง่ายหน่อย
อ๋ออันนี้ อันนี้คืออันนี้ของเขาใช่ไหมต้องต้องชิดของเขาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าถ้าเราขายของเราเอาตัวตัวนี้ออก อ่า ถาดนี้ออก ถ้าใส่ถ้าเราใส่พวกเอ่อพวกอะไรถังถังน้ำแข็งเนี่ยไหมผมแนะนำเอาออก จะง่ายกว่า
อืม
ถ้าเป็นตัว วี ไอ พี ให้ใส่ตัวนี้
จ้ะ
อ่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ขึ้นอยู่กับลูกค้า นะครับก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะใส่ไว้ก่อน โอเค ก็เนี่ยฮะเราสามารถใช้งานแบบแบบนี้ก็ได้ เป็นเบาะ ข้างเดียว
ค่ะ
เบาะข้างเดียวอย่างนี้ก็ได้เออประมาณนี้แหละเนาะ ก็มีอ๋อลืมมีตะกร้าตะกร้าใต้หลังคาด้วยใช่ปะ
อืม
อืมมีชั้นวางของใต้หลังคา มีตะกร้าใต้หลังคานะครับตัวนี้ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับเน้นย้ำเสมอว่า สองหมื่นสามพันห้าร้อย เลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับในกรณีที่ ลูกค้านะครับ ลูกค้าไปจอด ขายของเสร็จกลับมาถึงบ้านจอดแล้วกลัวแบบว่า ฝนจะตกใส่ใช่ไหมครับ ดึงออกมา ดึงออกมา อ่า ขายนั้นออกประมาณนี้
อันนี้ใช้กุญแจลง
ใช่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดอ่าดึงออกมานะครับ
ที่สุดทั้งหมด
นี่ ก็ดันดันเหล็ก สี่อันนี้เข้าไป ก็ประมาณนี้เลยเห็นชัดเจนไหม ชัดเจนเนาะหมุนหมุนรอบคันให้หน่อย นี่แหละคือถ้าฝนตก ถ้าจอดฝนตกอย่างเงี้ย ไม่เปียกแน่นอนนะครับผมไม่เปียกประมาณนี้เลยเนาะ คือการใช้งานครบรูปแบบนะครับก็ประมาณนี้แหละเนาะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok พวกหน้าเพจ Facebook หรือไม่ก็เอ่อ YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยเท่านั้นเบอร์โทรก็เบอร์เดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนะครับสุดท้ายท้ายสุดสวัสดีครับ